อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกับเซแล้วนะ ใช่เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาเข้มข้นนิดนึง แต่ก็ไม่นิดนึงขนาดนั้นแหละ คือเรามีเรื่องที่อยากจะมาเล่าอีกแล้วค่ะ ซึ่งมันก็เกิดมากับตัวเราอะเนาะ แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะสำหรับคนที่เล่นเกม อาร์ โอ วี นะคะ ซึ่งเจจะขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่าสาเหตุที่ทำคลิปนี้ไม่ใช่เพื่อการประจานหรือว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงแต่อย่างใดหรือที่จะดูหมิ่นบุคคลใดก็ตาม แต่สิ่งที่เจทำเนี่ยคือจุดประสงค์ของเราคืออยากจะมาวิเคราะห์ค่ะ ว่าทำไมมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น และจุดประสงค์เนี่ยก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ว่าผู้เล่นใหม่อย่าไปทำแบบนี้นะคะเซหวังว่าจะไม่เกิดดราม่าหรือว่าจุดประเด็นใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งในคลิปเนี่ยเราจะมามองกันทีละมุมเลยว่าแต่ละฝ่ายนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง วิเคราะห์กันแบบละเอียดยิบจริงๆ ก็หวังว่าอย่าเป็นดราม่าเลยนะคะ ขอบคุณนะคะก่อนอื่นเราต้องอธิบายระบบแบนแบบง่ายๆก่อนอ้อแล้วก็ตอนที่เราเล่นเวลานั้น ก่อนที่เราจะกดเริ่มเกม ตอนอยู่ในหน้าทีม มันจะมีให้ fix ก่อนนะคะ ว่าเราจะเล่นเลนอะไรบ้าง เราก็ต้องเลือกเลนที่เราถนัดได้สองเลน แล้วก็ลุ้นเอาค่ะว่าจะได้เลนไหน พอเข้ามาในแบบหน้าเลือกทีม เราก็จะมีผู้เล่นสามคนข้างล่างที่สามารถกดแบนตัวละครได้ว่าจะแบนตัวไหนไม่ให้เล่นในตานั้นๆ แล้วในแต่ละคนก็สามารถกดขอได้ค่ะว่าใครอยากจะเล่นตัวไหนก่อน หรือว่าขอกดเลือกก่อน เพราะว่าเราจะมีผู้เล่นทั้งหมดห้าคน ถ้าใครขอว่าเราจะเล่นก่อน ถ้าเพื่อนที่อยู่บนสุดอนุญาต เราก็สามารถหยิบตัวนั้นมาก่อนได้เลยค่ะ ในตอนที่เกิดเรื่องขึ้นนี่ตอนนั้นเซเลือกเป็นเลน mage แล้วก็ carry มา ซึ่งระบบก็เลือก carry ให้กับเซ แล้วนี่ก็โอเคคิดว่าคงไม่มีอะไรเราคงจะได้เล่น carry ปกติ แต่มันอยู่ที่คนที่สามก็คือคนที่จะมาแย่งตำแหน่ง carry เซไป คือเขาได้ตำแหน่งเป็น support แล้วก็พอเขากดแบนตัวเสร็จปุ๊บเขาก็กดขอเทลไปก่อนเลยแบบ นี่ก็งงแบบฮะคุณได้ตำแหน่ง support นะคะ แต่ว่านี่ได้ carry นี่ก็งงแบบอะไรอ่ะทำไมอยู่ดีๆมาขอแบบนี้ แล้วเราก็มารู้ทีหลังด้วยว่าสองคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็เป็นเพื่อนของเทลคนที่อยู่ที่สามค่ะ แต่เพื่อนสองคนนี้ก็ไม่ได้กดให้ไปก่อนนะ แต่พอมัน run ตามลำดับไปเทลเขาก็ได้ก่อนเราอะนะ เพราะว่าเพื่อนเขาก็ได้เลือกก่อนด้วยนี่ก็เลยจำใจต้องกด roam ไปแบบช่วยไม่ได้ เพราะว่ามันก็ไม่มีใครเล่นตำแหน่ง roam แล้ว คือส่วนหนึ่งก็เคยเป็น main roam มาก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกเล่นไม่ขึ้นก็เลยไปเล่นตำแหน่งอื่นดูบ้างนั่นแหละนะ แล้วคุณคิดว่าถ้าใน rank ช่วงต้น season แบบนี้แล้วเจอแบบนี้ แล้วไม่มีใครเล่นแทนได้ มันจะเละขนาดไหนกันคะ ไม่ใช่ว่าตอนที่เทลกดขอไปแล้วไม่มี reaction อะไรนะ เราก็แบบจุดๆไปส่วนเพนที่มาด้วยก็แบบเฮ้อแล้วเราก็พิมพ์ต่อไปว่าแย่งได้น่าเกลียดเกิน ขอไม่ช่วยแล้วกันนะ ดูแลตัวเองแล้วกัน คือตอนนั้นเราพิมพ์ไปด้วยอารมณ์แบบเจอเกรียนอีกแล้วหรอ แบบนี้ก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ เราพิมพ์ไปก่อนที่จะ กดเข้าแบบเกมหลักคืออยู่ในหน้าดับตัวละครเลยนะ ซึ่งเทลก็แบบปล่อยเบอร์แบบปล่อยเบอร์จริงๆ ไม่ตอบกับอะไรเราปล่อยนิ่งเงียบแบบไม่พูดอะไรเลยแม้แต่น้อยค่ะ ปล่อยเบอร์เราแบบสุดๆแบบสุดจริงๆ แล้วพอแบบมาหน้าโหลดตัวละคร เราก็เพิ่งจะมาเห็นว่าอ้าวทั้งฟอเรนทั้งนาตาย่าทั้งเทลก็มาด้วยกันนี่ คือเกียนสามคนเลยเหรอ หรือว่าคุณไม่บอกเพื่อนคุณเลยเหรอคะ ซึ่งนาตาย่ากับเทลเนี่ยเขาอยู่ rank Plat แล้วคนที่ชวนมาเนี่ยก็รูปเกมก็น่าจะเป็นฟอเรนแล้วตลอดเวลาคือคุณไม่ได้บอกเพื่อนเลยเหรอคะว่ามันไม่ควรทำแบบนี้ แล้วเราท้วงไปทั้งสามคนนี้ก็ปล่อยเบอร์แบบทำเป็นแบบหูทวนลมไม่สนใจอะไรเราที่พิมพ์ไปเลยแม้แต่น้อยค่ะ ในตอนแรกนะโอเคเรามาเข้าสู่ตอนอยู่ในเกมอะนะ ซึ่งพูดตามตรงว่าเทลปล่อยเบอร์ค่ะ ปล่อยเบอร์แบบสุดๆไม่พูดอะไรเลย เราก็เลยแบบโอเคไม่ไหวละ เราก็เลยพิมพ์ไปบอกฝั่งตรงข้ามว่าฝากรายงานเทลด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นสักพักเทลก็ตอบมาว่าขอโทษค่ะ เราไม่เคยเล่นลง rank แบบเลือกตัวเอ๊ะ บอกว่าไม่เคยลง rank แบบเลือกตัว แต่ว่าคุณก็กดแบนเป็นนี่คะ แถมกดเลือกขอตัวก่อนด้วย มันดูน่าสงสัยไปหน่อยไหม บอกว่าไม่เคย แต่คุณทำได้นี่นา มันน่าสงสัยไปหน่อยหรือเปล่าคะ แบนก็แบนตัวตาม meta ได้ แล้วก็กดขอเลือกตัวก่อนได้ แต่ว่าบอกไม่เคยเล่น มันมีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่าเอ่ยซึ่งหลังจากที่เทลพิมพ์เสร็จ ฟอเรนก็พิมพ์ต่อเลยว่ามาออฟมาช้างกู roam เอง คือพูดตามตรงก็ไม่ชอบเลยเนาะการใช้ภาษากูมึง แต่ฟอเรนนี่ก็เปิดด้วยกูแล้วอะนะ ก็พูดตามตรงก็รู้สึกไม่โอเคสักเท่าไหร่ แต่มันก็มีจุดที่น่าสงสัยนะ พอเทลพิมพ์เสร็จนี่ก็พิมพ์ต่อเลยไม่ใช่เหรอคะ แล้วคุณก็กดมาด้วยกันด้วย แล้วก็ขึ้นสถานะแบบเป็นเพื่อนกัน แล้วคุณไม่ได้บอกกันหน่อยแล้วว่าเพื่อนคุณทำผิดนะ ไม่ควรทำแบบนี้ คือก็มาด้วยกันตั้งสามคน ไม่พูดอะไรกันหน่อยเลยเหรอ แต่พอเราบอกให้รายงานเทล แล้วเทลขอโทษปุ๊บ แล้วคุณก็ออกมาปกป้องปั๊บเลย คือแล้วตั้งนานทำไมไม่บอกเพื่อนกันเลยล่ะคะ แล้วพี่หมึกฝั่งตรงข้ามก็ถามว่าเทลทำอะไร ตอนนั้นเราก็ตอบฟอร์เรนไปว่าเราเล่น off ไม่เป็นค่ะ แล้วเราก็ตอบพี่หมึกต่อว่าเขาแย่งตำแหน่งเราโดยไม่ขอ แล้วพี่หมึกก็ตอบมาว่าอ้าว พี่ลิงก็แบบโอเคครับพี่หมึกก็บอกว่าเดี๋ยวกดให้นะ คือฝั่งตรงข้ามมี reaction ออกมา แบบนี้ก็ถือว่าขอบคุณเลยค่ะ แล้วเทลเขาก็พิมพ์ตอบไปเหมือนก๊อปฟังข้อความเมื่อกี้ว่าขอโทษค่ะ ไม่เคยเล่นแบบเลือกตัว ซึ่งคิกซี่ก็มีแอบปั่นๆบ้างอะนะ แต่คิดว่าเรื่องจะจบแล้วไหมก็ไม่ ปัญหาคือฟอเรนพิมพ์ไปว่ารายงานกูแทนได้ปะ ส่วนที่เราพิมพ์ขอบคุณค่ะ คือขอบคุณฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วเทลก็ตอบไปว่ามือใหม่ค่ะ แล้ว ฟอเรนก็ตอบมาอีกว่าเขาไม่เคยเล่นระบบแบน และฉันก็ได้คิดแล้วก็สงสัยว่า เอ้าทำไมตอนนี้ยังทำได้เลยนี่นา เราก็เลยพิมพ์ต่อไปว่าขอสักคำมีไหมคะ คือในใจเราแบบถ้าคุณขอมาดีๆ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ยกให้เลยแต่คิกซี่ก็มีแบบอับปั่นอีกแล้วนะ คือฝั่งนั้นก็ตบมุกแบบพยายามให้ไม่เครียด แล้วฟอเรนก็พิมพ์มาอีกว่าเพื่อนผมไม่เคยเล่นระบบแบน นี่ก็ยังสงสัยอยู่ดีค่ะว่า บอกว่าไม่เคยเล่นระบบแบนแล้วทำไมตอนนั้นแบนตัวเป็น แล้วก็กดขอตัวก่อนเป็นด้วยล่ะคะ ส่วนฝั่งนั้นก็ยังพยายามปั่นแบบให้สถานการณ์มันไม่ตึงเครียดนะนะเอาตรงๆไหมถ้าทุกอย่างจบด้วยการรายงานเทล แล้วฟอเรนไม่เอามือเข้ามาแทรกแบบนี้ มันก็จบไปแล้วเลยเนาะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ทั้งนาตาย่าที่มา แล้วก็ฟอเรนเนี่ยเอาแต่บอกว่าเทลไม่เคยเล่นระบบแบน แล้วถ้าเป็นเราในตอนนี้เราคงจะถามกลับไปว่า แล้วทำไมชวนเพื่อนมาแล้วไม่บอกเพื่อนสักคำล่ะคะ คุณมาด้วยกันสามคนไม่บอกกันเลยเหรอ ฟอเรนก็เอาแต่บอกว่าใครรายงานให้รายงานกูแทนนะ คือพูดจาไม่น่ารักและไม่เพราะสุดๆสำหรับเรานะ คือคุณก็เป็นคนผิดเองไม่ใช่หรอคะทั้งสองคนว่าไม่เตือนเพื่อนเลย แถมถ้าเราไม่เป็นคนบอกให้ฝั่งตรงข้ามช่วยรายงาน คุณก็เลือกที่จะปล่อยเบอร์และไม่ขอโทษเราสักคำตั้งแต่แรกไม่ใช่หรอ แล้วพอเราขอให้ฝั่งตรงข้ามรายงาน คุณกลับมาออกตัวปกป้อง แล้วผู้เสียหายแบบดิฉันที่โดนแย่งไปแบบนี้ เราควรจะทำยังไงหรอคะ คือถ้าเราไม่พูดอะไรเลยแล้วยอมอยู่เฉยๆ เราก็เป็นฝ่ายที่ต้องเสียอย่างเดียวไม่ใช่หรอ เหมือนฟอร์เรนจะไม่หยุดแบบจริงๆแหละค่ะ บอกว่าจบเกมคุยกันได้ครับ เราก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าถ้าขอกันดีๆ เราก็จะไม่ว่าเลย แต่เธอได้ซับนะ คือถ้าขอกันตั้งแต่แรกมันก็ไม่เกิดอะไรแบบนี้ เทลก็เลยพิมพ์ไปว่าพอเหมือนเขาแบบจะไม่ไหวแล้ว ซึ่งตอนนี้คือสงสารเทลนะ แต่ปัญหาคือฟอร์เรนดูไม่ยอมหยุดเองนี่แหละ แล้วเทลก็พิมพ์มาว่าขอโทษค่ะไม่ทันดู แต่ในหน้าเลือกตัวละครนี่มันหลายนาทีนะ แล้วคุณก็จงใจกดขอเทลไปคนแรกเลยด้วยซ้ำไม่ตั้งใจจริงๆเหรอคะถ้าไม่ทันดูจริงก็ควรขอโทษตั้งแต่ตอนที่เราพิมพ์ว่าคุณแย่งแล้วนะ คือปล่อยเบอร์มาถ้าเราไม่บอกฝั่งตรงข้าม คุณก็จงใจปล่อยเบอร์เราเองไม่ใช่เหรอ ต่อมาพี่หมึกฝั่งตรงข้ามเขาพิมพ์ว่าคนแย่งต้องโดนด่าครับ ส่วนเราก็พิมพ์ไปว่าแต่กดขอเทลคนแรกเนี่ยมันแปลกนะ คือมันแบบน่าแปลกแล้วว่า คุณบอกว่าคุณเล่นตาแรกแต่คุณกดขอเป็นกดแบนเป็น คือในใจตอนนั้นมันก็ยังดูน่าสงสัยอยู่ดีนั่นแหละ แล้วเทลก็พิมพ์ต่อมาว่าขอโทษค่ะจบเถอะ ซึ่งเราก็อยากให้มันจบเลยนะ แต่ปัญหาก็คือฟอร์เรนดูยังไม่จบอยู่ดี นาตาย่าก็ด้วย ซึ่งฟอร์เรนก็ยังไม่จบเลยเนาะ เอาแต่บอกว่าเพื่อนเล่นตาแรก เพนก็เลยบอกไปว่าแสดงว่าคุณไม่ใช่ตาแรกสินะ ส่วนพี่หมึกก็ยังบอกว่าไม่ได้ ส่วนฟอร์เรนก็เอาแต่บอกว่ารายงานผมจบ คือพูดห้วนๆแบบนี้แหละ พี่หมึกก็ยังบอกว่ารายงานเทล คือส่วนหนึ่งเพราะว่ารายงาน ฟอร์เรนไปมันก็ไม่ได้อะไรอะเนาะบทลงโทษก็ไม่ได้นั่นแหละ แล้วฟอร์เรนก็พิมพ์มาเหมือนบอกว่าผมซูแล้วตัวละเหมือนเขาบอกว่านี่เลยรหัสรองอยู่ แต่มันก็น่าแปลกใจอยู่นะว่ารหัสรองเล่นไป หกพัน กว่าเกม มันก็แบบดูแปลกๆเหมือนเดิมนั่นแหละสำหรับเรา แล้วนาตยาก็ยังพิมพ์มาหยุดว่าเทลมันเพิ่งเล่นระบบแลนครั้งแรก คือคำพูดเหมือนก๊อปวางกันมาตลอดเลย แล้วเพลงก็ถามว่าแล้วทำไมคุณไม่บอกเพื่อนคุณล่ะครับ ซึ่งมันก็จริงแหละเนาะถ้าบอกกันตั้งแต่แรกทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ แถมคุณเป็นคนปล่อยเบอร์เองด้วย ถ้าไม่โดนแฉคุณก็ไม่พูด ไม่ใช่เหรอคะ แล้วก็มาต่อกันนะคะ เทลก็บอกว่าแบนเราเลยค่ะ เราไม่ว่าขอโทษจริงๆค่ะ แล้วคิกซี่ก็เหมือนพยายามแบบให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะนะ ไม่ให้เครียดมากกว่านี้ แต่สุดท้ายก็จบด้วยการพ่ายแพ้อยู่ดีนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันก็เล่นกันไม่ได้แล้วอะเนาะ มันเป็นแบบนี้ไปแล้ว ซึ่งตอนจบเราก็ไปดู win rate ของเทลกับนาตาย่ามานะ ซึ่งเทลก็ไม่เคยขึ้น Diamond จริงๆ ส่วนนาตาย่าก็เคยขึ้น Diamond ค่ะแล้วหลังจากที่เกมจบฟอร์เรนก็ชวนเข้าห้องหนึ่งหนึ่งแต่เราก็ขอปฏิเสธไปนะคะ แล้วต่อมาเราก็มาเจอเขาอยู่ในหน้านี้ ซึ่งรอบนี้ก็ให้อาจารย์ของเราเคลียร์เนาะ ฝั่งเราก็เลยบอกไปว่าคราวหลังก็บอกเพื่อนนะครับ แล้วเขาก็จะตอบกลับมาว่าบอกไม่ทันหรอกไม่ได้อยู่ด้วยกัน นี่ก็แบบอ๋อ แล้วเขาก็บอกมาอีกว่าผมไม่ได้ตาแรก แต่เขาก็บอกว่าเทลตาแรกจริงๆ แล้วเราก็ถามไปว่าไม่ได้ call เกมกันหรอครับ แล้วเขาก็ตอบว่าไม่เลยครับ ฝั่งเราก็เลยบอกไปว่าหลังจากนี้ก็บอกเพื่อนด้วยว่าอย่าทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลจากลูกเกมอะเนาะ แล้วเขาก็ตอบว่าเขาไม่รู้อะไรเลยครับ ยังดูเลนไม่ออกเลย ซึ่งเราขอ pause ตรงนี้แป๊บนึงนะ ยังดูเลนไม่ออกเลย แต่คุณเล่นมาเป็นพันตา win rate ก็ไม่ได้น่าเกลียด ดูเลนไม่ออกเลยจริงๆหรอ อาจารย์เราก็เลยตอบไปว่า โอเคครับ แค่ให้รู้ว่าอย่าทำแบบนี้ก็พอ เพราะมันอาจจะมีผลกับรูปเกม แล้วเขาก็ตอบมาว่าครับ ก็คนไม่รู้อะ แล้วเราก็มีคำถามในใจว่า เอ้า แล้วไม่เตือนเพื่อนเลยเหรอ เขาก็บอกอีกว่าผมเล่นไม่ออกหรอก เขาร้องไห้ เราก็มีคำถามในใจอีกว่า คุณบอกว่าเล่นไม่ออก เขาร้องไห้ คุณรู้ได้ยังไงคะ งั้นแสดงว่าคุณก็ต้องคอเกมหรือว่ามีการสื่อสารกันอยู่สิ ไม่งั้นคุณก็รู้ไม่ได้หรอกว่าเขาร้องไห้ แล้วเขาก็บอกอีกว่าเพิ่งเคยเล่นแบนครั้งแรกจริงๆ ถ้าคุณเล่นครั้งแรกจริงๆ ทำไมคุณถึงแบนตัวละครได้ถูกตัว แล้วก็กดขอตัวก่อนเป็นล่ะ ถ้าไม่ได้มีการคอเกมอยู่จริงๆ ไม่งั้นคนเล่นครั้งแรกก็ทำไม่เป็นหรอก จริงไหมคะ ฝั่งเราก็เลยพิมพ์ไปว่าครับ แค่เตือนไว้ แล้วก็แนะนำเพื่อนก่อนนะครับ แล้วเขาก็ตอบแค่ครับ แล้วก็หายไปเลยแค่นี้ค่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนดูจะตัดสินใจยังไงนะคะ เราก็อธิบายแต่ละช็อตแต่ละฉากแบบเท่านี้จริงๆค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนตัดสินใจแล้วนะว่าใครผิดใครถูกหรืออะไรยังไงกันแน่ ซึ่ง ส่วนตัวเซแต่ละอย่างที่เขาพูดมากับการกระทำคือมันย้อนแย้งกันหลายจุดจนแบบเอี่ยงวะ ก่อนจะไปขอฝากบอกไว้ว่าผู้เล่นใหม่ที่เคยเล่นโหมดนี้อะไรแบบนี้ครั้งแรก รบกวน ช่วยบอกเพื่อนด้วยนะคะ ถ้ามากับเพื่อน หรือถ้าคุณไม่เป็นจริงๆ ก็พิมพ์ถามคนในทีมไม่ใช่มาทำแบบนี้คือมันไม่โอเคกับคนอื่นเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เซก็หมดเวลาแล้วแล้วนะ ต้องไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าไปทำแบบนี้กับใคร ไปแล้วล่ะ ปุยปุย